สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผม PIEN PA PAI นะครับวันนี้ก็มาแจกแบบลายเซ็นกันเช่นเคยนะครับลายเซ็นที่มีความหมายที่ดีๆนะครับแล้วก็แจกฟรีนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับหรือ ถ้ามีกำลังศรัทธานะครับก็สามารถสนับสนุนด้วยฟีเจอร์ดาวนะครับในส่วนของเพจ Facebook นะครับในส่วนของ YouTube นะครับก็ฝากกด เขาเรียกอะไรกด subscribe หรือไม่ก็ฝากกดติดตามคลิปก็แล้วกันนะครับทั้ง2แพลตฟอร์มนะครับโอเคมาเริ่มชื่อแรกกันเลยนะครับผมชื่อแรกคุณรุจิกาญจน์นะครับยากตั้งแต่ชื่อแรกเลยรอเรือนะครับ แล้วก็จอจานนะครับกอไก่สระอายอหญิงนะครับแล้วก็ จอจานนะครับผมขออนุญาตรวบเลยแล้วครับมาจบด้วยนอหนูกลันนะครับคุณรุจิกาญจน์ประมาณนี้นะครับเผื่อใครชื่นชอบเนาะก็เอาไปเป็นแบบอย่างหรือเอาไปดัดแปลงนะครับอันนี้ไม่ว่ากันเนาะอยู่ที่ความชื่นชอบอยู่ที่การตัดสินใจส่วนตัวก็แล้วกันนะครับโอเคต่อไปชื่อที่2นะครับคุณชัชวาลนะครับชอช้าง นะครับแล้วก็ชอช้างอีกตัวหนึ่งนะครับ มาต่อด้วยวอแหวนนะครับสระอานะครับแล้วก็ลอลิงนะครับจบที่ลอลิงนะครับไม่มียอยักษ์กรันนะครับใส่ไม้หันอากาศนะครับคุณชัชวาลประมาณนี้ครับผม ต่อไปนะครับชื่อของคุณสิรภพนะครับสอเสือนะครับ แล้วก็รอเรือนะครับไม่มีสระอาเนาะมาต่อด้วยพอสำเภานะครับจบด้วยพอพานนะครับคุณสิรภพประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับคุณจตุรเทพนะครับ จตุรเทพจอจาน นะครับ แล้วก็ต่อเต่านะครับแล้วก็รอเรือนะครับสระเอทอทหารพอพานนะครับจบที่พอพานนะครับจตุรเทพประมาณนี้นะครับ มันก็ไม่โฟกัสเลยโอเคพอได้เนาะ ต่อไปนะครับคุณดลวิกิตนะครับดลวิกิตดอเด็กนะครับดอเด็กปุ๊บนะครับ แบบนี้นะครับดอเด็กนะครับเรามาต่อด้วยลอลิงนะครับ วอแหวน ยกปากกาอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มาต่อด้วยกอไก่ต่อเต่าแล้วก็จบด้วยนอหนูกรันนะครับคุณดลวิกิตประมาณนี้นะครับ ต่อไปคุณชาญณรงค์นะครับชอช้าง นะครับสระอายอหญิงนะครับปุ๊บเรามาต่อด้วยนอนเนนนะครับแล้วก็รอเรือนะครับผมรอเรือตัวนี้ผมก็อยากยกปากกาเนาะปุ๊บแล้วก็งองูคอควายกรันนะครับคุณชาญณรงค์ประมาณนี้เนาะเผื่อใครชอบ ต่อไปนะครับคุณสุวรรณนะครับสอเสือนะครับปุ๊บ แล้วก็วอแหวนนะครับวอแหวนผมขออนุญาตยกปากกาสองรอบเลยนะครับสอเสือรอบนึงวอแหวนอีกตัวนึงแล้วก็รอหันรอหันถ้าเป็นตัวอักษรบริวารผมก็อนุญาตเป็นลักษณะตัว M นะครับแล้วก็จบด้วยนอนเนนนะครับคุณ สุวรรณประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับคุณ พิเชษนะครับพอพานนะครับ แล้วก็สระเอชอช้างนะครับสบฤษีนะครับแล้วก็มาจบด้วยทอฐานกลันนะครับใส่สระอีนะครับคุณพิเชษนะครับต่อไปคุณภูผานะครับพอสำเภานะครับปุ๊บแล้วก็มาต่อด้วยพอพึ่งนะครับแล้วก็จบด้วยสระอานะครับใส่สระอูเป็นคุณภูผาครับผมต่อไปคุณสุทธิพจน์นะครับสอเสือ นะครับแล้วก็ ทอทหารเนาะ ทอธงสระอีนะครับตัวนี้ผมก็ยัดรวบเลยนะครับทอธงสระอีเลยนะครับแล้วก็พอพานนะครับแล้วก็จอจานนะครับแล้วก็จบที่นอหนูกลันนะครับคุณสุทธิพจน์นะครับ ต่อไปชื่อสุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมคุณสมศักดิ์นะครับ คุณสมศักดิ์เห็นไหมปึ๊บสอเสือสอเสือของผมเนี่ยจะคล้ายๆกันเลยนะครับเป็นลักษณะใส่ถุงซับนะครับ ใส่ช้อนควักซับกับถุงซับในตัวเลยนะครับสอเสือแบบนี้นะครับ แล้วก็ลากมาปุ๊บแล้วก็หางสอเสือก็จะชี้ขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วก็โอเคนะครับ แล้วก็มาต่อด้วยมอม้านะครับ แล้วก็สอสลานะครับ ขึ้นไปนะครับกอไก่ดอเด็กสระอินะครับ แล้วก็ตัวการันต์นะครับ คุณสมศักดิ์ไม่ต้องใส่ไม้หันอากาศก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ เพราะว่าเส้นที่ลากขึ้นไปเนี่ยก็เป็นหางสอสลาด้วยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นไม้หันอากาศด้วยเลยนะครับ หรือถ้าใครจะใส่ก็ได้ ถ้าใส่ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ คุณสมศักดิ์นะครับ ก็ตัวสุดท้ายก็เป็นเลข9เนาะโอเค ก็ประมาณนี้นะครับเผื่อใครชื่นชอบนะครับ ก็สามารถเอาไปหัดเขียนได้นะครับ หรือว่าถ้าหากว่าชื่นชอบบางส่วนก็เอาไปดัดแปลงนะครับ เอาไปประยุกต์ใช้นะครับ ชื่อแรกนะครับ คุณรุจิกาญจน์นะครับ ชื่อที่2นะครับ คุณชัชวาลนะครับ ต่อไปชื่อคุณสิรภพนะครับ อันนี้ชื่อของคุณจตุรเทพนะครับ ชื่อต่อไปคุณดลวิวัฒน์นะครับ ต่อไปคุณชาญณรงค์นะครับ คุณสุวรรณนะครับ คุณพิเชษฐ์คุณภูผา คุณสุทธิพงศ์แล้วก็สุดท้ายคุณสมศักดิ์นะครับ ยังไงก็ผมก็อนุญาตถ้าเกิดว่าชื่นชอบเนาะก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ถ้าเกิดว่ามีกำลังศรัทธานะครับ ก็สามารถสนับสนุนนะครับ อย่างที่ผมกล่าวไปตอนแรกเนาะถ้าเกิดในฟีเจอร์ของ Facebook ก็สามารถสนับสนุนฟีเจอร์ดาวได้นะครับสำหรับใน YouTube ผมยังไม่ผ่านเกณฑ์สร้างรายได้นะครับ ก็สามารถ ช่วยกันดูคลิปนะครับ ดูหลายๆรอบให้ผ่านเกณฑ์ก็แล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ อย่าทิ้งกันเนาะตัวนี้ผม แจกฟรีอยู่แล้วนะครับ ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครไม่ถูกหวยไม่เป็นไรเนาะ งวดหน้ายังมีนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ